ทอดหมูนะคะ ตอนนี้รอนางสุก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเช้ากักตัววันที่เจ็ดของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนึ่งวันที่บ้านเราทำอะไรกันบ้าง นะคะอากาศตอนเช้าที่อิตาลีก็อยู่ที่ สิบแปด องศานะ อันนี้เราดูจากระเบียงนะคะว่าเราเพิ่งตื่นนะคะ เป็นแบบนี้นะ เราจะไปอาบน้ำกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เราอาบน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาจะแต่งหน้ากันนะจ๊ะ เริ่มแรกนะคะ ต้องบอกเลยว่าที่นี่หน้าแห้งมากนะคะ สิ่งที่ต้องทำเลยก็คือครีมบำรุง ขอทาลิปบรามก่อนนะคะของวัสลีน ปากก็แห้งแห้งทุกอย่าง นะคะเราต้องบำรุงกัน ค่ะ ตอนนี้เราก็ อาบน้ำแต่งตัวนะคะ แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวกันนะคะ เป็นอาหารเที่ยงนะคะ วันนี้เราจะ มีเมนูนะคะ หมูทอดนะคะ อ่า ตอนนี้เริ่มมีลมเย็นๆมาค่ะ ดิฉันก็เปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะ เริ่มหนาว เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวกันนะคะเพื่อนๆ ครัวคุณ Tik นะคะ ก็คือหมักหมูไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พริกไทย เกลือ แล้วก็คนอร์อย่าลืมเด้อ เอามาด้วยนะคะ แล้วก็กระเทียม เราจะทำกระเทียม แล้วก็จะทอด นะคะกัน ใส่น้ำมันก่อนนะจ๊ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ให้มันชุ่มๆ แล้วก็ กระ กระ <laughs> กระเทียมลงไปก่อน รู้ไหมว่ามันยังไม่ร้อนเนี่ย ทอดหมูนะคะ เดี๋ยวเราก็ทอดกระเทียมให้มันเหลืองๆก่อนเนาะ ไอ ไอตัวนั้นไปไหนแล้ววะ อ้าว ตะลิ่วให้ อ๋ออยู่ ตอนนี้เราก็ใส่หมูลงไปในกระทะแล้วนะคะ รอหมูสุก เปิดไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้เกินนะคะ นี่ก็จะเป็นกระเทียมตอนแรกไม่เยอะ ใส่ ใส่น้อยเกินไปมั้ง เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วนะจ๊ะ หมูนะคะ ตอนนี้รอนางสุก ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นห้องครัวแบบ มันก็เหมือนคอนโดอะทั่วไปนะ มันกำลังจะดีแล้วนะ ยังยังยัง ยังก่อน ของเรา ข้าวสวยร้อนๆ โอเค เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสอง เกือบบ่ายสองครึ่งแล้วนะคะ ก็จริงๆในหนึ่งวันของการกักตัวมันไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ กินนอนกินนอน แล้วก็มีทำความสะอาดบ้านบ้างนิดหน่อยนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ถ่ายออกไปนะคะ สำหรับใครนะคะที่ดูวิดีโอนะคะ ก็ขอขอบคุณมาก แล้วก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวกักตัวเสร็จอีกสี่วัน อีกสามวัน เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าที่อิตาลีเขามีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็พวกอาหารการกินร้านอาหารต่างๆนะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ